นายอังกูลศรีลาเทวากูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยหน่วยงานด้านสังคมและแรงงานในจังหวัดบุรีรัมย์มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวนายสิกขรินทร์สงามรำอายุ ยี่สิบสี่ ปี ชาวบ้านกระทิง ตำบลหินโคน อำเภอลำปลายมาศค่ะ คนนี้เป็นแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเหตุโจมตีของกลุ่มฮามาสที่ประเทศอิสราเอลเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ท่านรองผู้ว่าบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐบาลกำชับให้ดูแลและช่วยเหลือครอบครัวแรงงานไทยอย่างเต็มที่ มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวเป็นค่าทำศพและค่าบำเหน็จชราภาพรวมเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท แล้วก็มีเงินช่วยเหลือจากจัดหางานจังหวัดบุรีรัมย์ สี่หมื่น บาท เพราะว่าเขาไปทำงานแบบถูกต้องไงคะ
ครับ
แล้วก็มีหน่วยงานในท้องถิ่นอำนวยความสะดวกเรื่องการจัดงานศพนะคะ ซึ่งศพของนายสิกขรินทร์จะถูกส่งมายังบ้านเกิดในวันนี้ค่ะ ยี่สิบหก พฤษภาคมค่ะ
สำหรับนายสิกรินทร์สงามรำอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบกันที่ประเทศอิสราเอลนะครับก็เดินทางไปทำงานที่อิสราเอลอย่างถูกต้องตามกฎหมายผ่านระบบรัฐจัดส่ง แล้วก็เสียชีวิตจากการโดนสะเก็ดระเบิดและเสียชีวิตที่ประเทศอิสราเอล ซึ่งบรรดาและก็ภรรยาของนายสิครินทร์บอกว่าดีใจนะครับที่จะได้นำร่างของ สิครินทร์เนี่ยมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด โดยครอบครัวก็มีกำหนดตั้งสวดอภิธรรมคืนแรกครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม และประกอบพิธีฌาปนกิจในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมด้วย ก็แสดงความเสียใจนะครับแล้วล่าสุดผมก็ได้ตรวจเช็คไปนะฮะสำหรับแรงงานไทยที่อยู่อิสราเอลเขาบอกว่าเสียงปืนนั้นสงบลงมาตั้งแต่วันที่มีการประกาศหยุดยิงไปแล้วนะครับ